วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วนนะครับเที่ยวไทยคนละครึ่งโดยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มั่วกันไปหมด เอาตรงๆเลยคุณผู้ชมฮะ เมื่อ1 นาทีก่อนเข้ารายการนี่ยังถกเถียงกันเลยว่าชื่อแอปมันชื่ออะไรกันแน่ มันจะเป็นไทย ID หรือจะเป็นไทยดี สรุปตอนนี้ให้เรียกแอปนี้ว่าไทยดีนะฮะ
อันนี้หมายถึงของแอปยืนยันตัวตนของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
แล้วล่าสุดไม่ต้องใช้แล้วด้วยตูนแอปนี้
ใช่เพราะว่าข้ามขั้นตอนนี้ไปได้แล้ว
เนื่องจากระบบมันล่ม
ค่ะ
ดังนั้นข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยตัดปัญหานี้ไปไม่ต้องไปเข้าไปใช้แอปไทยดีไปยืนยันตัวตนตอนเช็คอินเข้าพักห้องพักเลยนะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2เรื่อง OTP ที่ไม่ได้กันใครที่ใช้ Gmail ท่านผู้ว่าททท.บอกว่ารอ7 วัน ทีนี้อย่างนี้ ถ้ารอไม่ไหว สามารถเข้าไปเปลี่ยนอีเมลได้แล้ว
ใช่ คือถ้าเรามีอีเมลอื่นนอกจาก Gmail อะเปลี่ยนได้เลย
Hotmail เอย Yahoo เอยอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ Gmail
อืม
คนก็ท้วงอีกว่าก็พยายามเข้าไปเปลี่ยนแล้วมันเด้งกลับไปให้เป็น Gmail เหมือนเดิม ผู้ว่าททท.บอกว่า ตอนนี้เคลียร์แคชให้แล้ว
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนได้แล้ว นี่เป็นล่าสุดณเวลา 16:32 น.นะครับถ้าจะมีเปลี่ยนอีกทีคุณผู้ชมอาจจะต้องใช้ข้อมูลใหม่นะฮะแต่นี่เป็นข้อมูลณเวลา 16:32 น.คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเอาเรื่องแรกก่อนระบบล่ม ระบบล่มสืบเนื่องจากแอปพลิเคชันไทยดีเนี่ยมันรองรับได้แค่100 คนต่อวินาทีรวมไปถึงส่วนของเว็บ Amazing Thailand ก็รองรับได้แค่600 คนต่อวินาทีระบบมันก็เลยล่ม ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปโดยการข้ามขั้นตอนยืนยันตัวตนผ่านแอปไทยดีไปได้เลย แล้วไปยืนยันตัวตนตอนเข้าเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมแทน 2. เรื่อง OTP ขณะนี้เนี่ยททท.กำลังประสานไปยัง Google สืบเนื่องจากมีคนเข้าไปขอ OTP เป็นจำนวนมากในช่วงเวลาเดียวกัน Google ตกใจไง ตกใจเขาก็เลยมีระบบ AI ในการตรวจสอบ
ค่ะ
มันก็เลยไม่ส่ง OTP กลับไปที่อีเมล มีทางเลือกให้2ทางอย่างที่บอกก็คือขอเวลา7วันในการจัดการให้เรียบร้อย แต่ถ้ารอไม่ไหวไปเปลี่ยนอีเมลได้เลยจะเป็น Hotmail เป็น Yahoo ก็ได้ ตอนนี้ไปเคลียร์ให้แล้วสามารถเปลี่ยนได้ทันที
ขอโทษพี่น้องประชาชนนะคะ สำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับการลงทะเบียนเราเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะ
ดำเนินการในส่วนของการติดต่อประสานงานไปยัง Google ที่อเมริกานะคะ ว่าขอให้ทยอยปลดล็อกอีเมล เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยก็เราถือว่าเราก็อยู่ใน white list แล้วนะคะ ทาง Google อเมริกาเนี่ยได้ประสานกลับมาก็คือเขาจะพยายามปลดล็อก แล้วตอนนี้ AI มันก็จับพฤติกรรมต่างๆ ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่าไม่ได้มีประเด็นปัญหาเรื่องของสแปม ทาง Google ยินดีที่จะช่วยเราเต็มที่ ตอนนี้ก็มีการปล่อยในส่วนของ Gmail มาแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยผู้ลงทะเบียนผ่าน ตัวเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 380,000 ราย 390,000 ราย ซึ่งก็เป็นการลงทะเบียนผ่าน Hotmail เนี่ยมากกว่า 250,000 รายนะคะ ผ่าน Yahoo เนี่ยประมาณ 23,000 ราย แล้วก็ทาง Gmail เนี่ยเกือบ 20,000 รายแล้ว แต่จะทยอยขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครจะลงทะเบียนผ่านในส่วนของตัว Gmail เนี่ย ลงทะเบียนแอปเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยถ้าคุณมี อีเมลอื่น ขอให้ใช้อีเมลอื่นก่อนในการลงทะเบียน แต่ก็มีคำถามนะคะว่ากรณีที่ลงทะเบียนใส่บัตรประชาชนไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้อีเมลใหม่ได้แล้ว ตอนนี้ทางระบบกำลังจะเคลียร์ cache ให้ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ เข้าสู่ระบบการลงทะเบียนได้ใหม่นะคะ เราคิดว่าน่าจะ เรียบร้อยเนี่ยภายใน 7 วัน แต่ณ จนถึงวันปัจจุบันเนี่ยก็ยังสามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ ทางผู้ว่าททท.บอกว่าถ้ามีประชาชนสนใจจำนวนมากก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเพิ่มสิทธิ์จาก 500,000 สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
อาจจะเพิ่มมากกว่านี้ครับ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการโรงแรมปิดรับการจองชั่วคราวเนื่องจากระบบมันพังตัวเลขอะไรไม่ตรงกันราคาก็ไม่ตรงกัน ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการแก้ไขอยู่ ราคาที่พักในเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยมีการกำหนดกฎเกณฑ์ให้ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการต้องไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาบวกลบต้องไม่เกิน 10% เมื่อเทียบกับราคาที่พักในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ของทางททท.ตรวจสอบถ้าพบว่ามีการขึ้นราคาโดยไม่สมเหตุสมผลระงับสิทธิผู้ประกอบการรายนั้นทันที
ผู้ประกอบการนะคะทางสมาคมโรงแรมเนี่ยก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่า Dynamic Rate ที่จะขอให้มีการเพิ่มลดได้เนี่ยก็ขอ range ในส่วนของ range ราคาว่าจะขอได้ที่เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางททท.กับทางด้านของตลาดในประเทศเนี่ยเราก็คิดว่าไม่ บวกลบไม่เกิน 10% ของราคาของปีที่แล้ว อันนี้คือเราขอให้เต็มที่บวกลบไม่เกิน 10% ค่ะ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเสียงสะท้อนสักนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวช่วงหลังไมค์จัดเต็มเอามาบางส่วนครับอย่างเช่นอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกอันนี้ชื่อเพจนะฮะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวก็เหมือนเดิมอัพราคาขึ้นไปเพื่อร่วมโครงการแล้วก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งจองเองได้ราคาถูกกว่าแบบไม่ต้องเข้าโครงการด้วยซ้ำคนไทยด้วยกันยังทำกันแบบนี้ไม่แปลกใจที่นักท่องเที่ยวหนี เพจดราม่าแอดดิกเนี่ยเขาก็โพสต์แล้วก็เตือนด้วยใครที่จองห้องพักเที่ยวไทยคนละครึ่งไปแล้วอย่าลืมเช็คเมลนะ หลายคนแม้จองห้องพักได้ปรากฏมีเมลแจ้งยกเลิก ให้เหตุผลว่าระบบการชำระเงินมีปัญหาเห็นว่าเป็นแบบนี้หลายโรงแรมเลยพร้อมกับแนบข้อความในอีเมลของท่านหนึ่งออกมาบอกว่า ทางเราพบว่าระบบชำระเงินมีปัญหาทางเทคนิคเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินการชำระเงินได้สำเร็จทางเราขออภัยเป็นอย่างสูงเดี๋ยวจะติดต่อกลับทันทีเมื่อได้รับการแก้ไข อ้าวจองไปแล้ว confirm แล้วไม่ได้แปลว่าได้ห้องพัก ให้รอดูอีเมลด้วย
ใช่ ค่ะ
อีกคนหนึ่งในมุมของผู้ประกอบการอันนี้น่าสนใจจากเพจผู้บริโภคเขาบอกว่ามีผู้ประกอบการก็คือบรรดาเจ้าของโรงแรมต่างๆที่เข้าร่วมโครงการส่งข้อความไปถึงเพจนี้ 1. โครงการถูกเขียนขึ้นมาแบบแทบจะเหมือนเราเที่ยวด้วยกันแต่ไปปรับเงื่อนไขให้มันงงไปให้หมด งงกันจนถึงวันท้ายๆก่อนเริ่มลงทะเบียน แทนที่ผู้ประกอบการจะได้ทำความเข้าใจและแจ้งต่อกลุ่มลูกค้ากลายเป็นว่าต้องมานั่งทำความเข้าใจกันเองอีกยังไม่นับถึงช่วงเวลาประกาศที่กระชั้นชิดเข้าใจว่าต้องรอผ่านครม.ผ่านปุ๊บก็ให้ลงทะเบียนปั๊บมีเวลา5วันก่อนประชาชนจะได้ใช้จริง จนถึงวันนี้หลายๆที่พักรวมถึงของพี่ก็ยังลงทะเบียนไม่ผ่านทั้งที่ก่อนหน้านี้ 2-3 วันขึ้นว่าอนุมัติแล้ววันนี้เด้งกลับมาบอกขอรอตรวจสอบก่อน 2. ไอ้ที่ให้ใส่ข้อมูลลงทะเบียนก็มั่วซั่วสุดจะวุ่นวาย วุ่นวายไปกับการจัดการให้ใส่ข้อมูลให้เตรียมข้อมูลเต็มไปหมด ปรากฏออกมาขายได้เพียง3ห้องชนิดแบบ fix ราคาทั้งที่จริงๆแล้วมันมีราคา weekday weekend holiday มันไม่เท่ากันนะ 3. แพลตฟอร์มที่มีอยู่แบบเป๋าตังที่เคยใช้กันอยู่แหมมีดำริเท่ๆอยากทำเองซะงั้นแล้วเป็นไง ล่มตั้งแต่วิแรก ยังไม่ทันได้ทำอะไรกันเลย ที่จริงเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้มันควรจะทำให้ทำงานง่ายขึ้นกลายเป็นเพิ่มงานเข้าไปอีกที่พักเล็กๆที่มีคนน้อยๆแบบพี่ปวดหัวชิบเป๋งเลย เท่านั้นไม่พอ มีเพิ่มอีกเพิ่งนึกได้ราคาที่เห็นตอนกรอกให้ใส่ราคาสูงสุดของประเภทห้อง ปรากฏดึงราคาสูงสุดนั้นเอาไปขายให้เลย โรงแรมโดนด่าขึ้นราคาไปเลย อ่ะเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอาเท่านี้พอแล้วกันเดี๋ยวอ่านหมด